วันนี้เราอยู่กันที่พาหุรัตน์พอดีมีลูกสาวลูกสาวสาวลาวน่ารักสบายดี
มาเลยโตกระติวเอาไปอย่างไปอย่างต้องเอากล้องแบบลุกลงจังสิ <laughs> เมื่อกี้เห็น
เดี๋ยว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  สวัสดีแฟนคลับชาวลาวทุกท่านด้วยนะคะวันนี้นี่น้องนุนีมาค่ะ
สบายด
แล้วเอาอะไรเนี่ยพาMadamPamมาด้วยเหรอคะ
ี
คุณวิทย์คุณวิทย์ไม่ยอมถ่ายแพมเลยอ่ะ
เอาดูสิขอบคุณ MadamPam ที่แต่งหน้าให้เป็นMadamPamแฝดสามมาแล้วค่ะอันนี้น้องเมย่านะค
เอา สรุปว่าใคร เออ
สวัสดีค่ะเมย่านะคะ
ะ อ่าถ้าใครติดตามเมย่าหรือแอนนาเนี่ยก็จะรู้จักกันดีอันนี้ยังไม่เข้า top สิบมิสต็อกต็อกเลยอ่ะ
เอา
มิสต็อกต็อกต้องMadamPam
หนูให้เกียรติแม่เลยงานเนี้ย
เข้ารอบแล้วห้าคนสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยมากับน้องนุนีด้วยแล้วน้องนุนีเนี่ยมาจากทางลาวเลยนะคะสรุปคนไหนMadamPamเดี๋ยวต้องให้แฟนคลับชี้ตัวนะคะ
อ่า อืมโอ้ตายแล้ว อ่า แม่
ไปค่ะ
ฉันก็MadamPam
และหนูก็MadamPamเด้อMadamPam สปปลาวจ้า
โอ้ยตัวจริงสวยมากเลยเหรอคะดีจังเลย
สวยกว่าที่
ตาถึงนะคุณพี่ หลายคนก็บอกMadamPamอ้วนหรือเปล่าอ้วนไหมคะอ้วนไหมคะ
ไม่อ้วนนะ
เออไม่อ้วนนะสวยเออกำลังดีสวยเนี่ยอย่างเงี้ยผอมไม่สวย แกงละหนึ่ง
แม่จ๋าก่อนที่เราจะไปเที่ยวหนูตามสัญญานะที่แม่อยากได้
อ่ะ ค่ะ อุ้ยน่ารักมากลูกสาว
เอามาให้แล้ว
อันนี้ไงเอามาใช้แล้วแล้วรู้สึกดีมากMadamPamค้าใช้อะไรแล้วตัวขาวเวอร์ขนาดนี้สวยจริงปิ๊งก็ต้องดีเลยค่ะ
อ่า ออร่าดีนะจ๊ะ
นะ ออร่าดีนะจ๊ะ
อ้าวให้แต่MadamPamเหรอ
เออแล้วไม่ให้MadamPamนี่ล่ะ
อ๋อคือMadamPamเนี้ยเขาเอาไปเป็นกิโลค่ะ
เอาไป สรุปเป็นครีมชั่งกิโลขายนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราเก็บก่อนเดี๋ยวนางเอากลับลาวไม่ได้ขายยังไงก็ได้ให้กูตัวเล็กเท่านู้นีอ่ะได้ไหม
ตายแล้วคุณแม่กำลัง
นี่
ได้
สวยนะกำลังมีน้ำมีนวล
มีนวล
ไม่ได้กี้
หรอ
ใช่อุ้ยเดี๋ยวเมย่าหนูห้อยพระเครื่องมาด้วยเหรอลูก
ยังไง
โอ้ยเพื่อนเลย
อ๋อ
<laughs> แกงแล้วหนึ
แกงแล้วหน่ึ่ง
ง
แกงแล้วหนึ่ง
พอตอนนั้นอะไปซื้อเสื้อผ้าไหมลาวอะใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะแม่
เป็นอย่าง
ไม่มี สอง เอ็กซ์ แอล ผ้าไหมลาวไม่ยืดผ้าไหมไทยก็ไม่ยืดเหมือนกัน
อ๋อ ไม่ยืดเหมือนกัน
เออ
ต้องสวยเขาต้องสั่งตัด
เนี่ยตัวงามๆเลยใช่ไหมลูก
เมียนตัวงามๆสีสันสดใส
อ่าแมน MadamPam น้อยนี่ผ้าถุงสำเร็จนี่ขายแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
เท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบ
โอ้ยได้อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะใส่ไปทำงานพรุ่งนี้ไปแต่งหน้างานเกษียณอายุ
โอ
เอ้ อ
เออ
ตัวนี้หนูจะใส่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะลองได้
สามร้อยห้าสิบเองค่ะท่านผู้ชมขาบอกว่าพาน้องนุนีมาเที่ยวแต่MadamPamซื้อละหนึ่งนะคะผ้าถุงเนี่ยMadamPamใส่เนี่ยคือพอดีนะคะแต่ถ้านุนีใส่เนี่ย
ต้องเป็นเกาะอก
เป็นเกาะอก
เป็นเกาะอกนะคะลูกสาวนะคะ
ทำไม ทำไมเขา
แกงต่อ
ทำไมเขาไม่ทำเผื่อเด็กแบบหนูบ้างน่ะ
จริงๆอ่ะเขาทำมาเผื่อแล้วเผื่อเอาไปตัด
เอาเหรอ
โอ้คุณวิทย์อยู่นี่เหรอ
นี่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 แฟนคลับบอกว่าให้ตัวหนึ่ง
แล้ว แล้วคนนี้ใครอ่ะ
โอ้
คนนี้ก็คือMadamPam ตัวจริงไงแม่
แต่ว่ามาดาม
ไซส์นี้สวย
วันนี้แพ้ไหมคะระหว่างยีแม่กับยีMadamPam
อืม
เอาก็แน่จริงก็ลองซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วหัวฟาดพื้นสิถ้าหัวไม่แตกอ่ะคือจริง
ถ้าหัวแตกก็คือปอ
ว่าหัวจะแตกไหม
ปอมเลือกสักอัน <laughs> พูดใส่ไหนพี่ดีล่ะ
จะต้องเข้ากับตัวนี้แมันบอก
เออต้องเข้าตัวนี้นะมะ
ไม่เจ้าชมพูป่ะแม่
ใช่ อันนี้ก็ได้นะ
ว้าวจะเม็ดกันเลย
เข้ากันอยู่
MadamPam เดียวก็ซื้อของนานแล้วนี่สาม MadamPam
เอาช่วยกันเลือกสิ
อืม
MadamPam MadamPam ช่วยเลือกให้ MadamPam หน่อย
แม่มันก็ต้องเป็นม่วงนี้มั้ย
อันนี้ดูลิเกไปลูกอันนี้ <laughs> ดูเจ้ากระเบ
อ่าหลังจากใส่แล้วให้ขึ้นเวทีหมอลำ
เร่ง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 เต็ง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 ได้แล้วนะคะในราคา สองพันห้าร้อย บาทลดให้
สองพันหนึ่งร้อย
โอ้ย
ลดให้ในราคา สองพันหนึ่งร้อย เพราะว่า
ขอบคุณครับ
ขายไม่ได้
<laughs>
แกล้งอีกหนึ่งเราทำคลิปเนี่ยเราลงทุนนะคะส่วนสองคนนู้นนะทำไมคะไปแอบยืนร้อนกันอยู่นะคะ
อ๋อไม่ไม่
อ๋อเปล่าไม่ได้ทำอะไรนะคะแม่ไม่อะไร
เหมือนนินทาอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่
แล้ว MadamPam ทั้งสองคนเนี่ยเมื่อตะกี้บ่นกันอยู่ว่าเลขอะไรดี
ได้เลขเด็ดเด้
ได้เลขเด็ดแล้วเด
ได้เล้ขเด็ดก็เลยจะสื่อ
อ่า
เลขอะไรเหรอ
คนลาวมาซื้อหวยไทยแต่คนไทยไปซื้อหวยลาว
บอกมาได้
ไม่ไม่เราไม่ซื้อหวยแม่เราซื้อ
อ๋อ
เรื่องอะไร
แต่ลอตเตอรี่บนกับลอตเตอรี่ล่าง
อ๋อถูกกฎหมายเท่านั้น
เออ
ไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอ
จ้ะ
ขอบคุณ MadamPam นะคะที่แต่งเป็น MadamPam ให้งงกันเลยค่ะทั้งคลิปนี้ใครตัวจริงคะ
มาดามแพมเองค่ะคุณเวทคุณวิทย์มาถ่ายให้
มาดาม
MadamPam เร็ว
เออนั่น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 คุณวิทย์นั่น MadamPam น้อย MadamPam โอ้ย
นี่เอามาเวทมาเวทนะคุณเวทคุณวิทย์มาถ่ายให้
ฮะ
MadamPam เนี่ย
คุณวีดมาทางแห่งนูนีแน่โอ้ยไม่ใช่
อืม
มาดามแพมอะ
ไม่ใช่จ้ะ
เล่นอะไรไม่เกรงใจแฟนตัวเองเลย
แหมแฟนตัวเองอ่ะจะเกรงใจทำไมแค่มั่นเฉยๆ
แม่ค้าแถมให้
น่ารักมากซึ่งแม่ค้าบอกแถมให้มึงไม่มีสิทธิ์เลือก
สวยค่ะ
นะคะ
<laughs>
ไม่มันสวยอะค่ะแถม
มันสวยแล้วนะคะ
นี่มันเข้าแล
โอ
เออ
้ว
้
ลูกสาวค่ะเดินมาแวะค่ะหาแล้วค่ะหารัดเก้าอยากเป็นลิซ่าเหรอลูก
กำลังมาแม่หนูก็
กำลังมาแม
ก็ต้องเอาบ้าง
่ เอ อ
แล้วก็กำลังไปหาซื้อน้ำมา
หนูหนูว่าเลยไปไปทหารเลยไหมแม่เนาะ
อ่า ไม่ไม่ไม่น้องก็จะลองซื้อไปเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อะไรแม่
ว่า
อยากเป็นดาวจอกจอก
อ๋
โอ้
เออใส่ไงจะได้โดนเหมือนกู
อ อ๋อ
อืม
เมื่อก่อนขายร่มนะคะ
อะไร
โอ้เปิดเลยรอเลย
แฟนคลับตัวยงถ่ายเลยเมื่อก่อนขายร่มนะคะแต่ร้านร่มเจ๊งแล้วมาขายแมสแทนนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้าแล้วมีร่มที่ไหนให้ซื้อล่ะคะ
<laughs>
มีแหละ
เปิดเลยนี่
ต้องไปหาเอาถึงแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานหันหันไปสิหันไปสิ
เย็นสบายเนาะ พัน
MadamPam น้อยเริ่มบอกว่าเหนื่อยแล้ว
นี่ยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่เหนื่อยเลย มาร์กอีลีเดอร์
อ่ะมักอีหลีเดอร์แปลว่าชอบมาก
ชอบมาก
ไม่แต่สวยค่ะ
นะคะ สวยอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ตลกด้วย
สวยด้วยตลกด้วย
ใช่
แค่นี้เองเลยเหรอคะ
<laughs>
อ๋อสรุปตามผัวหนูนะ
สรุปตามผัว
มากับพระสวามีได้วยเหรอ
พระสวามี
ใช่ค่ะ
อ้อมตลาดเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะเดินทัศนศึกษาคุณแม่
จ้า
ขอบคุณนะคะที่มาทักค่ะไหน MadamPam ตัวจริงคะ
ยินดียินดี ยินดี อ๋อโอเคมีหลายเวอร์ชัน
<laughs> มีหลายเวอร์ชัน
มีหลายเวอร์ชันนะ ขอถ่ายรูปให้หน่อยมาค่ะ เรียกกูตั้งแต่ไกลกูไม่หัน
<laughs>
จริงหรือเปล่าน่ารักขอบคุณค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะโอ้ยทรงผมรับมงมากแม่ขอบคุณนะคะอุตส่าห์มาทักค่ะ
รู้ว่าคนแก่น่ะ
อ่าค่ะ
พี่หล่อขนาดนี้ผมต้องหึงไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เลย
ดูใช่ไหมคะมาเดี๋ยวกูขอโอบหน่อยนะคะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม โอ้โหเมื่อกี้ได้ยินคำว่าอุกอ่างคือแปลว่าอะไร
<laughs> ไม่ได้พูดเลยครับ
มีมีคนพูดอยู่คนคำว่า
ไม่มีครับ
รอบที่แล้วมามีแต่คนทักนาราเคปกระเทยหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้นะคะจะเป็นการถ่ายเพื่อที่ว่าอะไรคะเอามาแปะหน้าร้าน ขวัญใจสื่อมวลชนเข้าละหนึ่ง
คุณแม่คุณแม่ก็เป็นมิสยูนิเวิร์สแล้วว่า
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่เขตคันนายาวแต่เรามาหาเสียงเขตนี้นะ <laughs> นุนีคะหลายคนก็รู้จักน้องนุนีนุนีคือสาวลาวนะคะที่มีผัวอยู่ที่เมืองไทย ไม่ใช่มีแฟนอยู่ที่เมืองไทยแฟนก่อนแฟนก่อนถ้าพี่จะด่าว่าเป็นภาษาลาวอะค่ะเราจะต้องด่าไว้ยังไงคะโอ้คุณแม่สวัสดีค่ะ
ดอย จังวะ จังว่ามันแปะบ่ได้กับซีดาคือกันหั่นแหละ
แปลบ่ได้เหรอคะ
อืม
สมมุติว่าเห็นเมียผมเดินมาสวยมากแล้วหมั่นไส้ต้องอุทานว่า
เปิดอีห่านั้นงามแท้งามว่ะ
ป๊าดด้วยนะเออ ขอบคุณนะคะ
หนูเพิ่งดูคลิป
อ๋อเพิ่งดูคลิปใช่ไหมจัดไปเลยค่ะดูต่อไปเรื่อยๆนะคะมีอยู่พันกว่าคลิปด้วยหมดนะคะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คนมันสวยอะผัวซื้อพัดลมให้อะแม่ขอโทษด้วยนะ
จริงเหรอ
ผัวเป็นห่วงว่าร้อนนะแม่
โอ้ยตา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 ย
หนูไม่ได้ขิงข่าใบตะไคร้ใบมะกรูดนะแม่
สวยจริงแม่ยอมนะ
เออ เออแม่ดูนู่นแม่ดูนู่นดูเห็นไหมผัวเลือกพัดลม
เปิดตัวเจ้าหลวง
มาตัวพัดลม
เราเดินกันนะตัวเปียกกันหมดแล้วนะแต่ถามว่าทำไมผิวเรายังสวยล่ะ
ก็เพราะเราใช้ออร่าดีจ้า
ออร่าด
เข้าแล้วออรดี
ี เข้าแล้ว
จะ tie-in แต่ผลิตภัณฑ์อยู่ไหน
อย่าไม่ต้องไป tie-in อะไรทั้งหมดของดีไม่ต้องบอกก็ได้ว่ามีอยู่ซึ่งท้ายคลิปเดี๋ยวจะมาทาให้ดู
เบิ่งจากผิวนี
เบื้องจากผิวงามอีหล
่ เหงื่อออกกับโบโปะเออเพราะ
ี ถูกต้องออร่าดีซึ่งเมย่าบอกว่ามาหาซื้อที่สำเพ็งเหรอคะ
อืม อ้าวบ่แม่น
บอแมนใช่ไหม
อันนี้คือเอามาตอนแม่
อ่า อะไรอ่ะ
แม่อันนี้เป็นเอ็กซ์ตาซีตัวซีให้ขาวไว้คูณสองเป็นวิตามินซีแบบเข้มข้น
ทาหน้าหรือทาตัว
ทาตัวแม่ เอาอันนี้หยอดใส่แล้วก็อันนี้หยอดใส่สักเม็ดสองเม็ดแล้วก็ทา
หรอแล้วก็จะไบแบบหนูเลยเหรอ
แม่น
ดูนะคะผู้หญิงลาวเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วตัวขาวเลยมีผัวกันหมดอีนี่เราต้องมาหาผัวแถวกรุงเทพ
โดย ต้องคือคนลาวไซอันนี้เบิร์ด
ใช่ไหม งาม
ได้ผัวปะเบิร์ด
แมน
เออก็เลยค่ะมาเอาฟังไทย
อาค่ะมาเอาฝั่งไทยนะจ๊ะอ่าดังนั้นต้องใช้ออร่าดีค่ะ
ต้องใช้นะจ๊ะ
ไอ้ลิซ่าก็มา
ลิซ่า
เออเออ
แบ็คโฮแบ็ค
ไม่ใช่อันนี้ลิซ่าเบคโพ น้องมาแบบว่าเตรียมพบมาแน่นกว่ากูอีก
พี่อยู่อ่ะพี่ขอร้านขายร้านหนูหน่อยนึง
จริงหรือเปล่าคะ
ติดตามพี่ตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว ติดตามพี่ตลอดพี่ขายร้านหนูหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ร้านหนูหนูเป็นลูกน้อง
หนูเป็นลูกน้องและอีเจ้าของร้านทำไมไม่มาขอเองล่ะ
อ๋อเจ๊ไม่อยู่จ้า
อ๋อเจ๊ไม่อยู่เฝ้าผัว
ผัวเราต้องมีแค่คนเดียวเราก็ต้องเฝ้าสิคะเจ๊จ๋าเจ๊ยังเฝ้าเลยเฝ้าไหมไม่เฝ้าหนูก่อนนะ
ไม่ได้เฝ้าหรอกกูเอามาด้วยกูมาข่มคนอื่นที่ไม่มีผัว
โอ้ยเจ๊
แรงมากแรงมาก
ฮะแรงมาก ลดได้ทั้งร้านนี่เห็นไหมยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ราคาส่งห้าบาทก็มีนะคะ
ราคาส่งห้าบาทก็มีขายของโดยไม่ต้องจ้างกูนะคะ
เจ๋งมาก
อ่ะ
สวยมาก
ก็ถ้าใครจะมาก็มาฉีดยาเก่ง
ทำไมถึงรักMadamPam
หนูชอบเขาค่ะเขาเป็นคนตรงค่ะ
อ๋อ
เขาไม่แคร์สื่ออ่ะกูทำดีที่สุดแล้วใครจะว่าไงก็ช่าง
แพ้นะ
แล้วที่แล้วที่ยืนอยู่นี่คือตอแหลเหรอ
อ่ะไม่รู้นะไม่รู้จักพี่หนูหนูติดตามพี่
ไม่รู้จัก นี่ก็แต่งเป็นมาดามแพมกันนะคะ
อย่านะ อย่านะแม่
หนูไม่ได้จริง
แย่งเวลาอีสองคนนี้เป็นหมดเลย
ไม่ไม่
ไม่เดินเข้าไปนิดนึงหรอหนู
โอ๊ยทางอีกยาวไกลให้กูเดินก่อน
นิดเดียวนิดเดียวจริงน้องน้องน้อยน้องน้องเดินนิดหนึ่งแล้วก็ออกมานะพี่นะเออรับรองหนูขายดีแน่ รับหน่อยค่ะ
สรุปคือให้กูมาเจิมมาเจิมเฮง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 
แม่ แม่บอกเขาเลยนะว่าให้แจกโบนัสจากคนนี้ด้วยเนี่ย
โอ้
เก่งมาก
พูดตรงๆได้ไหม
ได้
ตื่นมาตกใจหมดเลยเฮ้ยเจ๊เจ๊กูทำไมหน้าแบบอย่างนี้วะไม่ได้แต่งหน้าไง
ดังนั้นอย่าถามว่าทำไมกูแต่งหน้านอน คุณวิทย์คะเลือกคนไหนคะ
ถ้าเลือกผิดฉันตายแน่ๆ
คนไหนกีหลวมก็คือคนนั้นล่ะค่ะตัวจริง อยากถ่ายไหมคะ
แต่นั่งคืน
โอ้ยตัวเตี้ยกว่าเยอะเลย
เจ๊ก็ถามว่าอีนี่ใคร
มอสอยู่ไหน
ใช่ค่ะ
ณขณะนี้นะคะMadamPamและMadamPamตามหานุนีไม่เจอ
ตามหาMadamPamน้อย
หาMadamPamน้อยไม่เจอเพราะกลืนไปกับฝูงชน <laughs> ตัวแรกๆสองคนคือเดินคือลอยอยู่แต่หัวนะคะ
ดีนะไม่ลอยแต่หัว
เราจะเข้ามาร้านเจเจซึ่งรอบก่อนเรามาซื้อที่รัดแขนไม่มีไซส์กูค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ก็ไม่มีเหมือนเดิม
โอ้เรา
ใหญ่
ไปนู่นนี่น้อยเข้าไปดูเร็ว
ต้องเข้าไปดู
อ่าไปดู
MadamPam น้อยเข้าไปดูเร็วไป
คือแล้วผมเขาคือเหมาะกับการสวมมงกุฎแหง
ไส้มงเด้ อ่า
เออ
งามอีหลีงามปะละปะเหลือ
เล็กไป
ดังนั้น
เล็กไปนี่ต้องไซส์นี้จะเป็นเป็นMadamPamเหมือนกันไม่ได้ต้องไซส์นี้
อ๋อ
อ๋
เท่านั้น
อ๋อต้องใช้
อ
เออ
แต่ว่าหัวเขาใส่บ่ได้ด้วยนั่น
ทำไมล่ะ
มันหลวม
มันหลวมแล้วนี่ลูกก็ใส่คอสิคะลูกแล้วก็ห้อยมาอย่างนี้เป็นเป็นสร้อยดาว
แมนจนบอก
ตัวจริงสวยมากเลยพี่แพม
ตัวจริงเหรอดีใจ
อ๋อขอบคุณครับ
พี่ พี่สวยแล้วพี่ไปเช็คนะ
ตาถึงมงจอกจอกไปแล้วหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขายของต่ออีกค่ะ เมื่อตะกี้มีคนถามคนนี้ชื่อนุนีหรือมุนีสรุปมุตากับมุนินหรือว่าอะไรคะ
นูนี
นุ นุนีไม่ใช่มุตากับมุนิน
นูนี
นี่มุตา นี่มุนิน
แม่
นี่MadamPam
นี่ก็MadamPam นี่กาตาลองนี่ก็ต้องสองปี
หนูก็มาดามแพม เขาได้กับMadamPam
ก็MadamPamก็คือMadamPamแต่งหน้ายังไงก็เป็นMadamPam ขอบคุณ MadamPamที่แต่งหน้าเป็นMadamPam
แม่นแล้ว
นะวนไป
ใช่ ดังนั้นเราจะมาเป็นMadamPamเหมือนกันไม่ได
อ่ะ ไม่ได้เออ
้
ขอยาซึมเศร้าฉันเม็ดหนึ่ง
เอาโอเค
ฉันงง
โอ้โหจะคนงาม
ชอบรูปรู้
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
งามหมดทุกคนบัดโอ้โหงามทุกคนทุกคนเลย
โอ้ก็ ปุ้ยมึงเตรียมตกงานได้แล้วนะแม่ซ้อมทำผมแล้วจะเป็นช่างผม
ครับ <laughs>
อีปุ้ยเตรียมตกงานอ๋อ
ต้องมารับจ้าง
อ๋อรับจ้างถอนผมงอก
เออ
โอ้อย่างนี้ก็มีด้วยนะ
ไม่มีมี
ไม่เห็นหน้าหนูนานแล้ว
วิทย์คืออะไรเ
แล้วนะ
อะไร
พิ่งมาโอโป๊ะและหนึ่งไม่เห็นหน้านานเลยมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ตายแล้วตกใจแย่เลยลูกทำไมวันนี้สวยจังเลยล่ะคะ
อ่ะแล้วทุกวันไม่สวยเหรอคะ
ก็เห็นสวยมากไม่สวยมากแต่วันนี้สวย
กูก็ว่ากูแต่งหน้าสวยทุกวันนั้นแน่นทุกวัน <laughs> แม่อยากแกง
ไม่สวยไงลูก
นี่แฝดหนูนะเนี่ยMadamPamตัวจริง
เหรอ
นี่MadamPam นะคะ
ตัวปลอม
ตัวปลอม
อ๋อไอ้ตัวจริง
ใช่
ไม่รู้แล้วอันนี้ตัว
ตัวปลอมอ่า
อ๋อปลอมหุ่นอย่างนี้
ใช่
หุ่นอย่างนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
หุ่น สรุปคือด่ากูอ้วนละหนึ่ง ชอบแพทบนมือแม่แม่ชี้ไปบอกนั่นร้านนั่นขาย น่าอยากได้แบบไหนเอาเลย
ตรงข้ามตรงข้าม
เอาฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
แล้วขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
นี่น้องบอกขอถ่ายรูปหน่อยเพราะอะไรรู้ปะ
อะไรคุณแม่
รูปที่แล้วอ่ะถ่ายมาน่ะนางไม่ได้แต่งหน้า รอบที่แล้วไม่ได้แต่งหน้า
แต้ม
แกงกูแล้วมาถ่ายตรงนี้กลัวกูจะได้เล็กๆอ่ะ
แต้ม
พี่ดาสับเข่งคน
พี่ขอถ่ายรูปให้หนู
ใช้ผัวกูอีกนะคะ
สามสองหนึ่ง
บอกไว้เลยมาสำเพ็งร้อนแค่ไหนผิวก็ยังใสออร่าเวอร์ด้วยออร่าดีนะคะมาดามตัวจริงและมาดามตัวปลอมค่ะใช้กันหมดทั้งสามคนเลยผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงค่ะเมย่าเนี่ยถามว่าทำไมได้ขาวใสขึ้นรู้ไหมตอนแรกผิวแทนนะ
ผิวแทน
หยอดเข้าปากทุกวันเลย
ทาแม่
ทาเหรออ๋อทานะคะอย่าใช้ทางลัดนะคะห้ามกิน ดูสิคะมาเนี่ยตากแดดร้อนกันดูหลังเปียกไหม
เปียก
และนี่แหละเปียกไหมตรงนี้ข้างบนไม่เปียกแต่ข้างล่างเนี่ยแฉะแล้วเยี่ยวใส่ผ้า ก็ไม่ได้แล้วที่เหลือ
อย่าไปเดียว
อย่าไปเดียวใช่ไหมอ่าถามสิMadamPamก็เปียกนะคะแต่ผิวพวกเราเนี่ยยังขาวยังสว่างใสเวอร์ด้วยนี่เลยค่ะออร่าดีค่ะ
เอ็กซ์ตาซีจ้า
ค่ะทุกวันปังแน่นอนและที่สำคัญค่ะอยากเป็นคนเร็วใช่ไหมอ้าปากขยอดใส่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อก็ไม่ทาไม่ได้กินอย่าใช้ทางลัดนะคะทุกคนนี่ค่ะตอน
คุณแม่
ไม่ใช่ทา
นี้ค่ะออร่าดีค่ะ
อันนี้คือ
ร้านนี้คือฟาร์มผม
เยอะพอแม่
เยอะฟาร์มผมอุ้ยสีแดงไฟไหม้นี่ลดมากเลยอ่ะ
โอ
เนี่ยปลุกความเป็นหรีในตัวคุณนะ
้
คุณแม่จะดูเป็นแบบไอ้นี่มากเลยนะโรมานอฟมากเลยนะ
ไฟไหม้ โรมานอฟใช่ไหมปารีนาโรมานอฟ
ปารินาโรมานอฟ
พริก
โอ้ยคุณแม่มีทริคว่ะ
เดี๋ยวทำให้ดู
เธอจะลองเหรอเขาติดป้ายอยู่ห้ามลอง
ไม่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  โอ้ยถ้าไม่ให้ลองกูก็ไม่ซื้อ
<laughs>
ซื้อมาเป็นสิบสิบอันแล้วให้กูเถอะ
ลองได้ไหมครับ
ลองได้ก็ซื้อ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะทริคไหนอ่ะอ่ะแม่
เออ ทริคของการใส่ไม่ให้โป๊ะนะคะ
อืม
ใส่อย่างนี้อ่าอ่า
โอ้ย
นี่
แม่ทำไมเลือดไหลออกมาแม่เอาอะไร
ไม่
จิกหัว
หล่อไม่รู้สึกเลยอ่ะฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ทำไม
เอาเอาเอาเข็มหมุดเอาเข็มหมุดปาก
สวยนะ
เออ
หาพับอะพับรองพื้นที่เป็นฟองน้ำอะ
อ่า
เนี่ยแล้วหนูก็ปัดไปอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเอาไดร์เป่าเนี่ย
นี่เห็นไหม
สวย
ช่างแต่งหน้าในตำนานเห็นไหมนางรู้
นี่เหมือนเหมือน
เห็นไหม
นะ
เหมือนพิธีกรชิงร้อยชิงล้านเลยแม่
อ๋อ
ใครอ่ะ
เออพี่ตั๊กมยุรา
พี่ตั๊กมยุรา
แล้วไป
กูคิดว่าเหมือนหนังจีนสมัยก่อนอะ เซียวเหล่งนึ่ง
นี่ถ้าบอกว่าเหมือนปัญญานิรันดร์กุลนี่โกรธเลย
โอ้เลย
มีการทุบนะเออ
ต้องถูกแล้วหนึ่งอุตส่าห์ใส่
ไงอย่าเอาความจริง
อ๋อสมัยก่อน
เออที่ปกฉัตรเออเนี่ยลุคร็อกสตาร์สาว
ได้เลย แม่ชม
ชมพู่เหรอ
ใช่สมัยก่อนชอบทำผมแบบอันจะอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อจริงเหรอ
มันม้วน
นู่นนี่มันต้องเป็นพยาบาลมาก่อนนะแม่
จริงเหรอนางเป็นพยาบาลไม่ใช่เป็นพยาบาลธรรมดานะเป็นหมอกระเป๋า
มัน
รับฉีดตามคอนโดตามบ้าน
คือ ไม่หนูฉีดได้ทุกที่
ฉีดได้ทุกที่ใช่ไหม
นี่สำเพ็งหนูก็ฉีด
ฉีดได้เออ
อ๋อไปร้านไหนหนูก็ฉีด
ว่าทำไมมันขาวขนาดนี้หรอฉีดฉีดอันนี้ใช่ไหม
ฉีดอันนี้ไหมฉีดอันนี้ไหม
ฉีดอันนี้ใช่ไหม
คืออันนี้ไม่จำเป็นต้องฉีดแค่
เออ
ทาเองได้ไม่ต้องพึ่งนุนาให้ไปฉีดใช่ไหม
ทาก็จะออร่าแบบ ถูกต้อง
โน่นดีแม่โน่นดี
โอ้นุนี
อ๋อนู่นไหน
แม่แม่หยุดไปนาก่อนแม่วันนี้ก่อน
ไปนาก่อนไม่ได้นุนี
คือ นู่นนี่
ไม่ต้องฉีดออกแบบใหม่แบบทานะคะ
ถูกต้อง ออร่าแน่นอน
ทาเองได้ที่บ้านเพราะบางคนเนี่ยกลัวเข็มแต่ไม่เคยกลัว เลย นะคะกลัวเข็มแต่ไม่กลัว
ก็ไม่กลัวไหมอ่ะ
ใช่ไหมก็ก็ลากมาเดินตามซะขนาดนี้แหม
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะคุณแม่พูดอะไรอ่ะหนูไม่เคยทำอย่างนั้น
เหรอ
ไม่เคย
คลิปนี้ออกอากาศนะคะว่าเมย่าโสด
กลับไปโดนผัวตอบนะแม่
ทุบทุบละหนึ่งเมื่อกี้ถามน้องว่าน้องได้เท่าไหร่แล้วคะน้องบอกได้เท่านี้ ขอได้ไหมคะ ขอได้ไหมคะ
ใจเลย
ไม่ได้ช่วยน้องหนึ่งร้อยบาท
รักเธอ
ค่ะ
ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจไปเขา
ทดสอบไปดีกว่า
พยายามเติมเติมเติมอยู่
คนนี้ใครรู้จักไหมครับ
น้องคะพี่ขอตังค์คืนค่ะ ไป เอาไปคนละร้อยนะคะ ไปลูกไป ไปค่ะ กลับบ้านดีกว่า
ค่ะ
อ๋อมีกัน
อ๋อเป็ด
แล้วกัน
ค่ะ
นี่นี่นี่เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
นี่อันนี้ชื่อ
เบอร์โทรนะคะ นี่นี่นี่น้องเป็ด
อันนี้ชื่อน้องมีสุขค่ะ
ชื่อน้องมีสุนะคะ
น้องมีโศกโอ
เป็นเป็นเป็ดกู้ภัยสึนามิด้วย
อ๋
อ๋อเหรอคะ
เกิดน้ำท่วมเกิดสึนามิ
อ
อ่า
ทำให้ไปช่วยอ่ะไปช่วยสุขภาพดีนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ับ
อ่า
อ่าถ้าใครสนใจติดต่อน้องนะคะจัดไปเลยค่ะ
เอาเป็ดไปโชว์ได้
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหงื่อไหลใครย้อยขนาดไหนแต่ผิวเราก็ยังสวยนะคะถึงแดดร้อนถึงแดดอับแดดแบบว่าโอ้โหไม่รู้จะเจอเป็นยังไง
โดน
พูดไปแล้วโดนหมดทุกตัวนะคะอยากได้ผิวขาวใสสวยแบบพวกเราสามคนก็นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ออร่าดีนะคะของดีๆที่ MadamPam ได้ใช้แล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะคะไม่ต้องไปตามหาถึงฝั่งลาวฝั่งไทยมีขายแล้วนะคะติดต่อใครคะ
สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจออร่าดีเนาะหรือ
อ่า
ไลน์ แอดไลน์พางคอสเมติกก็ได้เลยจ้า
นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปถ้าใครอยากขาวอยากใสอยากสวยก็นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ออร่าดีนะคะเดี๋ยวกลับไปลองใช้ให้ดูที่บ้านขาวจริงๆค่ะ เดี๋ยววันหลังพามาเที่ยวกันใหม่นะ
จิมาอีก